โหติ เมื่อสงฆ์รู้ว่ามีสงฆ์รู้ว่าไม่มี โส วิโลกา อวิรุฬหติ เพราะความดับไปแห่งความกังวล เพราะความดับไป
ทุกข์เพราะต้องการยึดมั่นลืมโทษของมันที่ตามมา ผิดหวังเสียน้ำตา พยาบาทสับสนซึมเศร้าเกลียดตัวเรา ไม่อยากอยู่ให้ฮึดสู้ต่ออย่าเพิ่งท้อยอมตายอยู่กับลมหายใจเมื่อกังวลมีสติไว้กับตนจนถึงวันลา
ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วขอสงฆ์จงสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้ไว้เป็นผู้แจกจีวรนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกจีวรการสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้เป็นผู้แจกจีวรชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่อนี้สงฆ์สมมุติไว้เป็นผู้แจกจีวรแล้ว การสมมุติชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ หมายเหตุ ถ้าภิกษุผู้รับสมมุติชื่อว่า อาสโพ พึงเปลี่ยนคำว่าอิฏฐานามังเป็น อาสพังอิฏฐานามัสสะเป็น อาสพัสสะคำว่าอิฏฐานาโมเป็น อาสโพ ถ้าผู้สวดอ่อนกว่ารับสมมุติพึงเปลี่ยนคำว่า ภิกขุงเป็นอายสมันตัง อาสพัง ภิกขุโนเป็นอายสมโต อาสาพัสสะภิกขุเป็นอายสมาอาสโพ การสมมุติเจ้าหน้าที่แบบอื่นๆพึงเปลี่ยนแต่คำว่าจีวรภาชกังจีวรภาชกัสสะ จีวรภาชโกเป็นคำต่างๆตามลำดับดังนี้ผู้รับจีวรเป็นจีวรปฏิคาหกังจีวรปฏิคาหกัสสะจีวรปฏิคาหโก ผู้เก็บจีวรเปลี่ยนเป็นจีวรนิทาหกังจีวรนิทาหกัสสะ จีวรนิทาหโก กรรมวาจาสมมุติเจ้าหน้าที่รับจีวรแจกจีวรเก็บจีวร สุนาตุเมพันเตสังโฆยะถิสังคสาปตะกัลลังสังโฆ อิฏฐานามังภิกขุง จีวรปฏิคาหกัจจะจีวรนิทาหกันจะ จีวรภาชะกันจะ สัมมันเนยะ เอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆอิฏฐานนามังภิกขุงจีวรปฏิคาหกัจจะ จีวรนิทาหกัญจะจีวรภาชกัญจะสัมมันนติยัสสายัสมโต ขมติ อิฏฐานนามัสสะภิกขุโนจีวรปฏิคาหกัสสะ จะจีวรนิทาหกัสสะ จะจีวรภาชกัสสะจะสัมมติโส ตุนนหัสสะยะสะนัคขมติโสภาเสยะสัมมาโตสังเคนะอิฏฐานนาโมภิกขุจีวรปฏิคาหะโกจะจีวร นิทาหะโกจะจีวรภาชโกขมติสังคสะตัสมาตุนนเหเอวะเมตังภารยามิ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วขอสงฆ์จงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้อย่างนี้ ไว้เป็นผู้รับจีวร ผู้เก็บจีวรผู้แจกจีวรนี้เป็นยติ ขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าทรงสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้ไว้เป็นผู้รับจีวรผู้เก็บจีวรผู้แจกจีวรการสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้เป็นผู้รับจีวรผู้เก็บจีวรผู้แจกจีวรชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดภิกษุมีชื่ออย่างนี้สงฆ์สมมุติไว้เป็นผู้รับจีวรผู้เก็บจีวรผู้แจกจีวรแล้วการสมมุติชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ กรรมวาจาสมมุติภัตตุเทศ สุนาตุเมภันเตสังโฆยะถิสังคสาปตะกัลลังสังโฆอิฏฐานนามังภิกขุงภัตตุเทสกังสัมมันเนยะ เอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆสังโฆอิฏฐานนามังภิกขุงภัตตุเทสกังสัมมันนติยสายัสมโตขมติอิฏฐานนามัสสะภิกขุโนภัตตุเทสกัสสะสัมมติโส ตุนนหัสสายัสสะนขมติโสภาเสยะ สัมมโตสังเคนะอิฏฐานนาโมภิกขุภัตตุเทสโกขมติสังคสะตัสมาตุนนหีเอวเมตังทารยามิ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว ขอสงฆ์จงสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้เป็นภัตตุเทศนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าทรงสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้เป็นภัตตุเทศการสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้เป็นภัตตุเทศชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด ภิกษุมีชื่ออย่างนี้สงฆ์สมมุติเป็นภัตตุเทศแล้วการสมมุติชอบแก่สงฆ์ เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ กรรมวาจาสมมุติภัณฑาคาริก สุนาตุเมภันเตสังโฆยะถิสังคสะปัตตะกัลลังสังโฆอิฏฐันนามังภิกขุงภัณฑาคาริกังสัมมันเนยะเอสายติสุนาตุเมภันเตสังโฆสังโฆอิฏฐันนามังภิกขุง ภัณฑาคาริกัง สัมมันนติ ยัสสายัสมโต ขมติอิฏฐันนามัสสะภิกขุโน ภัณฑาคาริกัสสะสัมมติโสตุนะหัสสะ ยัสสะนักขมติโสภาเสยะ สัมมโตสังเคนะอิฏฐันนาโมภิกขุภัณฑาคาริโกขมติสังคัสสะตัสมาตุนหีเอวะเมตังทารยามิ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้ว สงฆ์พึงสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาเรือนคลัง นี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้า สงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาเรือนคลัง การสมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาเรือนคลังชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดสงฆ์สมมุติภิกษุมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเจ้าหน้าที่รักษาเรือนคลังแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ กรรมวาจาสมมุติเรือนคลัง สุนาตุเมภันเตสังโฆยถิสังคสาปตะกัลลังสังโฆอิฏฐันนามังวิหารังภัณฑาคารังสัมมันเนยะเอสายติ สุนาตุเมภันเตสังโฆสังโฆอิฏฐันนามังวิหารัง ภัณฑาคารังสัมมันนติยสมโตขมติอิฏฐันนามัสสะ วิหารัสสะ ภัทธาคารัสสะสัมมติโสตุนหัสสะยสะ นาคมติโสภาเสยยะสัมมโตสังเคนะอิฏฐันนาโมวิหาโรภัณฑาคาโรขมติสังคสะตัสมาตุนหีเอวะเมตังทารยามิ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วขอสงฆ์จงสมมุติวิหารมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเรือนคลังนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าสงฆ์สมมุติวิหารมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเรือนคลังการสมมุติวิหารมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเรือนคลังชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่ง ไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดสงฆ์สมมุติวิหารมีชื่ออย่างนี้ให้เป็นเรือนคลังแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ กรรมวาจาสมมุติเจ้าหน้าที่ผู้แจกให้ภิกษุถือเสนาสนะ สุนาตุเมภันเตสังโฆยถิสังคสาปตะกัลลังสังโฆอิฏฐันนามังภิกขุงเสนาสนะหาขะปากังสัมมันเนยะเอสายติ สุนาตุเมพันโตสังโฆสังโฆอิถันนามังภิกขุงเสนาสนะคาหะปะกังสัมมันนติยสายัสมโตขมติอิถันนามัสสะภิกขุโนเสนาสนะคาหาปะกัสสะสัมมติโสตุนหัสสะยะสะนักขมติโสภาเสยะสัมมโตสังเคนะอิถันนาโมภิกขุเสนาสนะคาหาปะโกขมติสังคสะตัสมาตุนหีเอวะเมตังทารยามิท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วขอสงฆ์จงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกให้ภิกษุถือเสนาสนะนี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าทรงสมมุติภิกษุมีชื่อนี้ให้เป็นผู้แจกให้ภิกษุถือเสนาสนะการสมมุติภิกษุมีชื่อนี้เป็นผู้แจกให้ภิกษุถือเสนาสนะชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นพึงพูดภิกษุมีชื่อนี้สงฆ์สมมติเป็นผู้ให้ถือเสนาสนะแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ กรรมวาจาให้นวกรรม สุนาตุเมพันเตสังโฆยติสังคสะปะตะกัลลังสังโฆอิถันนามัสสะคหปฏิโนวิหารังอิถันนามัสสะภิกขุโนนวกัมมังทะเทยะเอสายติ สุนาตุเมพันเตสังโฆสังโฆอิถันนามัสสะคหปฏิโนวิหารังอิถันนามัสสะภิกขุโนนวกัมมังเทติ ยัสสายัสมโตขมติอิถันนามัสสะคหปฏิโนวิหารสะอิถันนามัสสะภิกขุโนนวกัมมัสสะทานังโสตุนะหัสสะยัสสะนขมติโสภาเสยะ ทินโนสังเคนะอิถันนามัสสะ คหปฏิโนวิหาโรอิถันนามัสสะภิกขุโนนวกัมมังขมติสังคสะตัสมาตุนหิ เอวะเมตังทารยามิท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วขอสงฆ์จงให้วิหารของข้าบดีผู้มีชื่อนี้เป็นนวกรรมของภิกษุมีชื่อนี้นี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าทรงให้วิหารของข้าบดีผู้มีชื่อนี้เป็นนวกรรมของภิกษุมีชื่อนี้การให้วิหารของข้าบดีผู้มีชื่อนี้เป็นนวกรรมของภิกษุมีชื่อนี้ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูด วิหารของข้าบดีผู้มีชื่อนี้สงฆ์ให้เป็นนวกรรมของภิกษุมีชื่อนี้แล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ คำว่าอิถันนามัสสะคหปฏิโนพึงเปลี่ยนตามชื่อผู้สร้างดังนี้เช่นสุทัตตัสสะคหปฏิโนวิสาขายะ อุปาสิกายะสีหัสสะกุมารสะ กรรมวาจาสมมุติกัปปิยภูมิ ดูก่อนอานนท์ถ้าเช่นนั้นสงฆ์จงสมมุติวิหารที่ตั้งอยู่สุดเขตวัดให้เป็นสถานที่เก็บของกัปปิยะแล้วให้เก็บไว้ในสถานที่ที่สงฆ์จำนงหมายคือวิหารเรือนมุงแถบเดียวเรือนชั้นเรือนโล้นหรือถ้ำก็ได้ วิธีสมมุติกัปปิยภูมิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลสงฆ์พึงสมมุติอย่างนี้ภิกษุผู้ฉลาดผู้สามารถจึงประกาศให้สงฆ์ทราบด้วยยติทุติยกรรมวาจาว่าดังนี้ กรรมวาจาสมมุติกัปปิยภูมิ สุนาตุเมพันเตสังโฆยติสังคสะ ปัตตะกัลลังสังโฆอิฏฐานามังวิหารังกัปปิยภูมิงสัมมันเนยะเอสายติสุนาตุเมพันเตสังโฆสังโฆอิฏฐานามังวิหารังกัปปิยภูมิงสัมมันนติยสายสมโตขมติอิฏฐานามัสสะวิหารัสสะกัปปิยภูมิยาสัมมติโส ตุนนาสะยัสสะ นักขมติโสภาเสยยะ สัมมโตสังเคนะอิฏฐานาโมวิหาโรกัปปิยภูมิขมติสังคสะตัสมาตุนหิเอวะเมตังธารยามิ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าถ้าความพร้อมพรั่งของสงฆ์ถึงที่แล้วสงฆ์พึงสมมุติวิหารมีชื่อนี้ให้เป็นกัปปิยภูมินี้เป็นยติ ท่านเจ้าข้าขอสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าสงฆ์สมมุติวิหารมีชื่อนี้ให้เป็นกัปปิยภูมิการสมมุติวิหารมีชื่อนี้ให้เป็นกัปปิยภูมิชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงเป็นผู้นิ่งไม่ชอบแก่ท่านผู้ใดท่านผู้นั้นพึงพูดวิหารมีชื่อนี้สงฆ์สมมุติให้เป็นกัปปิยภูมิแล้วชอบแก่สงฆ์เหตุนั้นจึงนิ่งข้าพเจ้าทรงความนี้ไว้ด้วยอย่างนี้ วิธีแสดงอาบัติแสดงอาบัติก่อนทำอุโบสถภิกษุรูปหนึ่งต้องอาบัติในวันอุโบสถเธอได้มีความปริวิตกในขณะนั้นว่าพระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุมีอาบัติติดตัวไม่พึงทำอุโบสถดังนี้เราก็เป็นผู้ต้องอาบัติแล้วจะพึงปฏิบัติอย่างไรหนอ จึงบอกเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนี้แด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในศาสนานี้ต้องอาบัติในวันอุโบสถภิกษุนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งห่มผ้าอุตราสงเฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลีแล้วกล่าวอย่างนี้ว่า อาหังอวุโสอิฏฐานามังอปัตติง แทนด้วยชื่อประเภทของอาบัติ อาปันโนตังปฏิเทเสมิแน่เธอ ผมต้องอาบัติมีชื่อนี้ผมแสดงคืนอาบัตินั้น ภิกษุผู้รับพึงถามว่าปัสสสิ ท่านเห็นหรือ ภิกษุผู้แสดงพึงตอบว่าอามะปัสสสิครับผมเห็น ภิกษุผู้รับพึงบอกว่าอายติงสังวเรยาสิท่านพึงสำรวมต่อไป สงสัยในอาบัติดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุในศาสนานี้มีความสงสัยในอาบัติในวันอุโบสถ ภิกษุนั้นพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งห่มผ้าอุตราสงเฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลีกล่าวอย่างนี้ว่า อหังอาวุโส อิทันนามายะอปัตติยา แทนด้วยชื่อประเภทของอาบัติเวมติโกยะทา นิเพมติโกภวิสามิตทาตังอปัตติง ปฏิการิสามิแน่เธอผมมีความสงสัยในอาบัติมีชื่อนี้จักหมดสงสัยเมื่อใดจักทำคืนอาบัตินั้นเมื่อนั้น ครั้นแล้วพึงทำอุโบสถฟังปาติโมกข์แต่ไม่พึงทำอันตรายแก่อุโบสถเพราะข้อที่สงสัยนั้นเป็นปัจจัย ประเภทของอุโบสถถ้ามีภิกษุสี่รูปขึ้นไปให้ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดง ปริสุทธิอุโบสถภิกษุสามรูป ภิกษุผู้ฉลาดพึงประกาศให้ภิกษุเหล่านั้นทราบด้วยยติกรรมวาจาว่าดังนี้ สุนันตุเมพันเตอายสมันตาอัจฉุโปสะโถนระโสยทายัสมันตานังปัตตะกัลลังมะยัง อัญญมัญญังปริสุทธิอุโปสถังกะเรยามะ ท่านทั้งหลายเจ้าข้า ขอจงฟังข้าพเจ้าอุโบสถวันนี้ที่15ถ้าความพร้อมพรั่งของท่านทั้งหลายถึงที่แล้ว เราทั้งหลายพึงทำปริสุทธิอุโบสถกันเถิด ถ้าผู้สวดแก่กว่าพึงว่าอาวุโสแทนพันเต ถ้า14ค่ำพึงเปลี่ยนปัณณระโสเป็น จาตุทโส ภิกษุผู้เถระพึงห่มผ้าอุตราสงเฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลีแล้วบอกความบริสุทธิ์ของตนต่อภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมัง ทาเรถะ ฉันบริสุทธิ์แล้วเธอขอเธอจำฉันว่าผู้บริสุทธิ์แล้วสามหน ภิกษุนวกะพึงห่มผ้าอุตราสงเฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลีแล้วบอกความบริสุทธิ์ของตนต่อภิกษุเหล่านั้นดังนี้ ปริสุทโธอหังพันเตปริสุทโธติมังทาเรถะ ผมบริสุทธิ์แล้วขอรับขอท่านทั้งหลายจำผมว่าผู้บริสุทธิ์แล้วสามหน ปาริสุทธิอุโบสถภิกษุสองรูป ภิกษุผู้เถระพึงห่มผ้าอุตราสงเฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลีแล้วบอกความบริสุทธิ์ของตนต่อภิกษุผู้นวกะอย่างนี้ว่า ปริสุทโธอหังอาวุโสปริสุทโธติมังทาเรหิ ฉันบริสุทธิ์แล้วเธอขอเธอจำฉันว่าผู้บริสุทธิ์แล้วสามหน ภิกษุผู้นวกะพึงห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลี แล้วบอกความบริสุทธิ์ของตนต่อภิกษุผู้เถระอย่างนี้ว่า ปริสุทโธอาหังพันเตปริสุทโธติมังทาเลถะ ผมบริสุทธิ์แล้วขอรับขอท่านจำผมว่าผู้บริสุทธิ์แล้ว3 หน อธิษฐานอุโปสถ ภิกษุนั้นพึงกวาดสถานที่เป็นที่ไปมาแห่งภิกษุทั้งหลายคือจะเป็นโรงฉันมณฑปหรือโคนไม้ก็ตาม แล้วตั้งน้ำฉันน้ำใช้ปูอาสนะตามประทีปไว้ แล้วนั่งรออยู่ถ้าภิกษุเหล่าอื่นมาพึงทำอุโบสถร่วมกับพวกเธอถ้าไม่มีมาพึงอธิษฐานว่า อัจฉะเมอุโปสโถ วันนี้เป็นวันอุโบสถของเรา3 หน ถ้าไม่อธิษฐานต้องอาบัติทุกกฎ ปาติโมกขุทเทศ 5 การสวดปาติโมกข์มี5วิธีดังนี้ 1. ภิกษุสวดนิทานจบแล้วพึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท 2. ภิกษุสวดนิทานสวดปาราชิก4จบแล้วพึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท 3. ภิกษุสวดนิทานสวดปาราชิก4สวดสังฆาทิเศษ13จบแล้วพึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท 4. ภิกษุสวดนิทานสวดปาราชิก4สวดสังฆาทิเศษ13สวดอนิยตะ2จบแล้วพึงสวดอุเทศที่เหลือด้วยสุตตบท 5. ภิกษุสวดโดยพิสดารหมด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อไม่มีอันตรายภิกษุไม่พึงสวดปาติโมกข์ย่อ รูปใดสวดต้องอาบัติทุกกฎภิกษุทั้งหลายเมื่อมีอันตรายเราอนุญาตให้ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงย่อ อันตรายในเรื่องเหล่านี้คือ 1. อันตรายแต่พระราชา 2. อันตรายแต่โจร 3. อันตรายแต่ไฟ 4. อันตรายแต่น้ำ 5. อันตรายแต่มนุษย์ 6. อันตรายแต่อมนุษย์ 7. อันตรายแต่สัตว์ร้าย 8. อันตรายแต่สัตว์เลื้อยคลาน 9. อันตรายต่อชีวิต 10. อันตรายต่อพรหมจรรย์ วิธีมอบปริสุทธิและมอบฉันทะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิ วิธีมอบปริสุทธิดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพึงมอบปริสุทธิอย่างนี้ภิกษุผู้อาพาธพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่งห่มผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลีแล้วกล่าวคำมอบปริสุทธิอย่างนี้ว่า ปริสุทธิงธัมมิปริสุทธิงเมหะระปริสุทธิงเมอโรเจหิ ข้าพเจ้าขอมอบปริสุทธิขอท่านจงนำปริสุทธิของข้าพเจ้าไปขอท่านจงบอกปริสุทธิของข้าพเจ้า ภิกษุรับด้วยกาย รับด้วยวาจา รับด้วยทั้งกายและวาจาก็ได้ เป็นอันภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิแล้ว ไม่รับด้วยกาย ไม่รับด้วยวาจา ไม่รับด้วยทั้งกายและวาจา ไม่เป็นอันภิกษุอาพาธมอบปริสุทธิ ถ้าได้ภิกษุเช่นนั้นอย่างนี้ นั่นเป็นการดี ถ้าไม่ได้ ภิกษุทั้งหลายพึงใช้เตียงหรือตั่ง หามภิกษุอาพาธนั้นมาในท่ามกลางสงฆ์แล้วทำอุโบสถ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าพวกภิกษุผู้พยาบาลไข้คิดอย่างนี้ว่า ถ้าพวกเราจักย้ายภิกษุอาพาธ อาพาธจักกำเริบหนัก หรือมิฉะนั้นก็จักถึงมรณภาพดังนี้ ไม่พึงย้ายภิกษุอาพาธ สงฆ์พึงไปทำอุโบสถในสำนักภิกษุอาพาธนั้น แต่สงฆ์เป็นวรรคไม่พึงทำอุโบสถเลย ถ้าขืนทำต้องอาบัติทุกกฎ วิธีมอบฉันทะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพึงมอบฉันทะอย่างนี้ ภิกษุอาพาธพึงเข้าไปหาภิกษุรูปหนึ่ง ห่มผ้าอุตราสงเฉวียงบ่านั่งกระโยงประคองอัญชลี แล้วกล่าวคำมอบฉันทะอย่างนี้ว่า ฉันทังธัมมิ ฉันทังเมหะระ ฉันทังเมอาโรเจหิ ข้าพเจ้ามอบฉันทะ ขอท่านจงนำฉันทะของข้าพเจ้าไป ขอท่านจงบอกฉันทะของข้าพเจ้า